สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหากิจกรรมการผจญภัยของน้อนไซตามะของเรานะคะ ทุกคนกดคลิกเข้าไปก่อนนะคะ ทุกคนคือมีคนบอกว่าบางทีก็ใส่โค้ดไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่มีโค้ดอะไรต่างๆนานานะคะ ตอนนี้เราเหลืออีก2ด่านสุดท้ายแล้ว แต่ดูค่าพลังเยอะมากนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาอะไรต่างๆ หลายคนก็จะบอกว่ามันใส่ไม่ได้นะคะ อันที่1เลยก็น่าจะเป็นเซิร์ฟ bug นะคะ อันที่2คือน่าจะใส่ผิดวิธีนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่โค้ดกันดีกว่านะคะกดมาตรงสีแดงๆนี้นะคะ จะเห็นคำว่ารับการ์ดนะคะ กดคลิกเข้าไปก่อนนะคะ แล้วตรงนี้นะคะกรอกโค้ดแชร์เพื่อรับการ์ดนะคะ กดทำภารกิจไปค่ะทุกคน ก็รอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว ทดลองเอาโค้ดมาสัก1โค้ดนะคะทุกคน โดยที่โค้ดนะคะจะใส่ได้แค่3โค้ดต่อวันนะคะทุกคน กดวางไปเลยนะคะปึ๊บ กดปุ่มปึ๊บ นี่ตอนนี้ก็ใส่โค้ดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวขอปฏิเสธคำเชิญไว้ก่อนนะคะ นี่ก็คือได้จะเป็นการ์ดวิ่งมานะคะทุกคน เดี๋ยวขอไปเอาอีก2โค้ดมาก่อนนะคะ ถ้าใส่โค้ดได้แบบไม่จำกัดนี่คือจะว้าวมากนะคะทุกคน เพราะว่าเราน่าจะได้เร็วนะคะ <laughs> แล้วใส่โค้ดที่2ไปนะคะ กดนี้นะคะ กดวางไปเลยค่ะทุกคนนี่ โค้ดที่2จะเป็นโค้ดอะไรเนี่ย Six up นะคะ อยากได้โค้ดอันเนี้ยทุกคน โค้ดที่เรายังไม่มีอ่ะ มาค่ะ แล้วก็อีกโค้ดนะคะจะใส่ได้ เอาเราใส่ไปแล้วเหรอ3โค้ด ก็สามารถท่านผู้ชมนะคะ สามารถนำโค้ดนี้ไปใส่ได้นะคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ดอะไรทุกคน มันเยอะมากทุกคน นะคะ กดปุ่มนี้นะคะ ก็กรอกโค้ดเพื่อรับการ์ดตรงนี้นะ คือกรอกครบไปแล้วนะคะทุกคน นี่มา เนี่ยคือครบไปแล้วกรอกครบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตรงทำการแลกการ์ดตรงนี้นะคะ คลิปนี้แจกโค้ดให้ท่านผู้ชมเลยนะคะทุกคน อันนี้คือมีการ์ดวิ่งนะคะ11ใบและที่เหลือไม่มีอะไรเลยค่ะ กดคลิกไปนะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าแชร์เลยก็จะขึ้นคำว่าวิ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปึ๊บตรงนี้เลยนะคะทุกคนนี่ ก็เอาไปแคปสแกนโค้ดกันได้นะคะนี่ อันที่ กดวิ่งอีกทีแล้วก็กดแชร์เลยนะคะ นี่เยอะมาก ปึ๊บสมมติว่าแชร์เสร็จแล้ว ก็มากดตรงคำว่ารับการ์ดก็ไม่ได้อีกเหมือนกันทุกคน ทำไมมันไม่ได้อ่ะ <laughs> บั๊กหรือเปล่านะคะ ลองกดแชร์การ์ดอีกหนึ่งอันนะคะ กดแชร์ นี่นะคะ แชร์ให้เพื่อนของคุณปุ๊บ ตอนนี้กดแชร์ครบ3อันละ เดี๋ยวลอง กดรับการ์ดนะคะ ก็ไม่มี อันนี้คือเรากรอกโค้ดอะไรครบแล้วนะเนี่ยทุกคน อีหยังเนี่ย เหมือนเกมมันบั๊กนะคะทุกคน ความจริงเราทำถูกกันละ เหมือนเกมมันบั๊กอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะคะ เกมบั๊กค่ะทุกคน <laughs> เกมบั๊กนะคะตอนนี้ นี่นะ คือกรอกครบไปหมดแล้วนะทุกคน ก็เกมบั๊กได้แหละนะคะทุกคน คือเราก็ทำถูกอะไรตามทุกอย่างแล้ว ทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะถึงวันที่ 21 นะคะ เพราะว่าอีกนานทุกคนอีกตั้ง 20 วันนะคะ ถึงยังไงเราก็ต้องได้สกินไซตามะอยู่แล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไว้จะมาแจกโค้ดกันนะคะ ไว้แจกโค้ดแบบเยอะๆเลยทุกคน ก็คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามให้ถึง 20 ไลค์ด้วยนะคะทุกคน กดไลค์1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน